สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับสำหรับวันนี้ก็วันที่สามนะครับวันที่สามก็จะนำแนวทางนะครับของหุ้นนิเคอินะครับหุ้นปกนะครับรอบเสาร์และรอบบ่าย เอามาให้พี่ให้น้องได้ตามในเบิ่งนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยากจะไปเป็นแนวทาง ก็สามารถติดตามได้นะครับสำหรับนิเคอินิปกนะครับนี่รอบเสาร์รอบบ่ายนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนำแน่นะครับเพื่อไม่พลาดแนวทาง ทางแอดก็มีหลายๆแนวทางให้พี่ให้น้องติดตามในเบิ่งนะครับมักตัวใดชอบตัวใดก็สามารถเลื่อนเบิ่งได้นะครับสำหรับตัวใดที่เข้ามาใหม่ ก่อนจะไปตามของวันที่สามมาเบิ่งของที่สองก่อนนะครับสำหรับนิปกนะครับรอบเช้าและรอบบ่าย นี่ปกรอบเช้านี่ให้เด่นสามกับเก้านะครับนี่ออกเก้าศูนย์หกเจ็ดแปดนะครับนี่ เก้าศูนย์หกนี่โอ้ เก้ากันมีอยู่หลักร้อยนะครับนี่หลักร้อยหลักสิบนะครับนี่เลยพลาดนะครับนี่เก้าศูนย์นะครับนี่เก้าอยู่แต่ว่าอยู่หน้าเหมือนหกมันไปอยู่หลังนะครับนี่ แต่ก่อนว่าเก้าตัวนี้ไปตีลังกาสิเขาอยู่ศูนย์หกหกศูนย์นี่ครับนี่ ให้หกจนมาเก้ามาหกเลยแต่ว่าเก้าผัดอยู่อยู่หน้าพี่น้องอยู่หลักร้อยเลยพลาดนะครับนี่ สายหลุดสายวิ่งเข้ากับพลาดนะครับนี่ ล่างเจ็ดแปดนี่พลาดนะครับบ่มีเจ็ดมีแปด ตามรอบบ่ายนะครับรอบบ่ายรอบบ่ายนี่ให้เด่นหนึ่งกับเก้านะครับนี่ออก สามสี่ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับนี่ สามสี่ห้านี่พลาดนะครับนี่สี่กับห้าบ่มีมีแต่หานะครับสี่บ่มีนะครับนี่ ล่างหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดนี่ก็ให้หนึ่งเก้าหนึ่งห้านะครับออกหนึ่งเจ็ดโอ้พลาดนะครับนี่เขาแต่หนึ่งนะครับแต่ลูดนะครับลูดเก่าหนึ่งเจ็ดนี่ให้ รู้สึกว่าจะให้เป็นนิวีนะครับนี่หนึ่งเจ็ดนะครับนิวีนี่ให้มีเจ็ดนะครับนี่ มาออกนิปกนะครับ จะได้จังมาขามกระดานกัน มาตามตอนนะครับของวันที่ สามนะครับสำหรับนิปกนะครับนี่ปกรอบเสารอบบ่ายนะครับนี่มาตามของรอบเสาก่อนนะครับรอบเสา รอบเสานี่ให้เด่น ให้เด่นสี่กับเก้านะครับนี่ คู่เอกก็จะเป็นสี่เก้า จับคู่ สี่สอง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม เก้าสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม วิน สี่ เก้าสองศูนย์หนึ่งสามนี่นะครับวินสองตัวสามตัววินสองหางนะครับนี่ ตามในรอบบ่ายนะครับรอบบ่าย รอบบ่ายนี่เด่นหนึ่งนะครับนี่หนึ่งหนึ่งกับแปดนะครับนี่ คู่เอกก็จะเป็นหนึ่งแปด จับคู่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ วิน หนึ่ง แปดศูนย์สองสาม สี่สามนะครับพี่น้องนี่เลขสามเลย เขียนเร็วในจังหน่อยหนึ่ง นี่นะครับสำหรับนิปกนะครับรอบเสาร์และรอบบ่ายเนี่ยเอาหมายพี่ให้น้องตามในเบิ้งนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยากจะไปเป็นแนวทางก็สามารถเบิ้งได้นะครับเบิ้งก่อนนะครับตัวเลขมักยังคอยตามนะครับถ้าบ่มักก็ผ่านได้นะครับสำหรับท่านใดที่ตามแล้วก็ให้ท่านเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยสุขสุขคนนะครับท้ายนี้ขอสวัสดีครับ